ค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ Isuzu ดีแมค ปี ศูนย์เจ็ด นะคะ เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ กระบะเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะทุกท่าน บอดี้สวยไม่มีชนหนัก คัสซีสวยช่วงล่างดี แอร์เย็นใช้งานได้เลยนะคะ เล่มเอกสารมีให้ครบค่ะ แม็กหล่อๆ ดอกยางยังลึกอยู่นะคะ สีสันรอบคันมีริ้วรอยมีตำหนิตามอายุการใช้งานนะคะ เราเรียกกันว่าไม่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ละกันค่ะ แต่ภายในสวยๆอยู่นะคะ ใช้งานกันได้เลยเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ก็สามารถขับขี่กันได้ปกติใช้งานกันได้สบายนะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้สามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยพอได้ค่าน้ำมันเท่านั้นนะคะทุกท่าน ต่อหนักขอผ่านก่อนเลยนะคะ รถคันนี้อยู่ที่บางแคค่ะสนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับติดต่อสายตรงคุยรายละเอียดกับเจ้าของก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางค่ะ ถ้าถูกใจเดินทางไปดูไปทดลองขับกันนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ที่จะได้นัดหมายล่วงหน้านะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ